กามเทพสื่อรัก ตอนที่สาม หลังเลิกเรียน วันนี้พอแค่นี้ก่อน สัปดาห์หน้าอย่าลืมทำรายงานมาส่งกันด้วยล่ะ ครับ ค่ะ อาจารย์ปิดหนังสือลงก่อนกล่าวลาและเดินออกจากห้องไป เมื่ออาจารย์จากไปแล้ว นักเรียนในห้องจึงโห่ร้องอย่างดีใจ ในที่สุดก็เลิกเรียนเสียที หลายๆคนจึงเริ่มนัดแนะไปเที่ยวและหาอะไรทำก่อนกลับบ้านกัน ส่วนเรียวอิจินั้นแน่นอนว่ายังกลับตอนนี้ไม่ได้ แอม ยูสุเกะช่วยหันหน้ามาทางนี้ที เรียวอิจิทำหน้าจริงจัง คนถูกสั่งหันไปมองอย่างงุนงง ขอโทษนะ เรียวอิจิอาศัยจังหวะที่อีกฝ่ายกำลังงง ดึงแว่นกรอบหนาของอีกฝ่ายออกและเสยผมขึ้น คนที่ไม่ทันตั้งตัวว่าจะโดนทำอะไรแบบนี้ผุดลุกขึ้นถอยห่างจากเขาทันที ทำอะไรน่ะ อา ขอโทษที เรียวอิจิสะดุ้ง คนส่งแว่นคืนให้เจ้าของแต่โดยดี ยูสุเกะรับแว่นของตัวเองไปใส่และนั่งลง แต่ก็ไม่วายเว้นระยะห่างจากเรียวอิจิอย่างไม่ไว้ใจ จริงๆนายหน้าตาไม่เลวนะ ถ้าถอดแว่นกับจัดผมนิดหน่อยก็หล่อแล้ว ต้องการจะสื่ออะไร ผมคิดว่าถ้ายูสุเกะเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อย อาจไม่โดนแกล้งก็ได้ ฉันจะไม่เปลี่ยนอะไรทั้งนั้น อย่ามายุ่งกับฉัน ขอขอโทษ คนถูกดุหน้าเสีย เมื่อเห็นท่าทางไม่พอใจของอีกฝ่าย ช่างเถอะ ฉันจะกลับแล้ว งั้นเรากลับพร้อมกันนะ ตามใจ เรียวอิจิรีบเก็บของใส่กระเป๋าเดินตามยูสุเกะไป ส่วนคนที่แอบมองทั้งสองคุยกันอยู่ ก็รีบตามไปด้วย จะเดินตามมาทำไมไม่ทราบ เรียวอิจิแยกเขี้ยวใส่คนข้างๆ ใครตาม ไม่มี ผมจะกลับพอดีต่างหาก หรอ เขาหรี่ตาจ้องเจ้าเด็กนอกอย่างไม่เชื่อถือ ทั้งสามเดินลงบันไดไปชั้นล่าง เพื่อไปยังล็อกเกอร์เปลี่ยนรองเท้า โดยยูสุเกะเป็นคนเดินนำ ขณะที่เรียวอิจิกับไบรตันซึ่งเดินตามอยู่ด้านหลัง เอาแต่เถียงกันไปมาตลอดทาง เรียวอิจิเดินไปยังล็อกเกอร์ตัวเอง และหยิบรองเท้าออกมาใส่ ก่อนหันไปทางยูสุเกะที่เปิดล็อกเกอร์แล้วขมวดคิ้วหน้าเครียด และหลังจากนั้นก็ปิดล็อกเกอร์ก้มหาอะไรบางอย่าง เขาหันกลับมาทางล็อกเกอร์ตัวเอง และหยิบรองเท้าอีกคู่หนึ่งออกมา ก่อนเดินไปหาคนที่กำลังเดินก้มๆเงยๆอยู่ไม่ไกล เพื่อยื่นรองเท้าในมือให้อีกฝ่าย อะไร ยูสุเกะมองคนที่ยื่นรองเท้ามาตรงหน้าอย่างงุนงง ให้ยืม ทำไม ขอโทษที่ถอดแว่นนายโดยไม่ได้รับอนุญาต ไม่จำเป็น รับไว้เถอะ จะได้รีบกลับบ้านไง เรียวอิจิเขย่ารองเท้าตรงหน้าอีกฝ่าย แล้วนายล่ะ ยูสุเกะรับรองเท้าจากเขาไป ผมมีรองเท้าสองคู่น่ะ เขาชี้รองเท้าที่ตัวเองใส่อยู่ อีกฝ่ายพยักหน้าเข้าใจ และย่อตัวลงใส่รองเท้าที่รับจากเขาไป โชคดีที่เราใส่รองเท้าไซส์เดียวกันนะ รู้ได้ไง ยูสุเกะเงยหน้ามองเขา เมื่อพบว่ารองเท้าที่ได้รับมานั้นใส่ได้พอดี นั่นสินะ เขาอมยิ้มพลางเสมองไปทางอื่น เรื่องอะไรจะบอกล่ะ กลับกันเลยไหม ไบตันที่แยกไปเปลี่ยนรองเท้าอีกฝั่งเดินมาหา นายกับยูสุเกะกลับกันก่อนเลย ผมต้องไปชมรม ลาละ เขาโบกมือลาทั้งสองและชิ่งหนีไป เรียวอิจิที่บอกจะไปชมรมนั้น ความจริงแล้วกำลังจะไปหอสมุดต่างหาก ปกติหลังเลิกเรียน เขาต้องไปชมรมคหกรรม เพื่อร่วมทำกิจกรรมกับคนในชมรม แต่วันนี้มีหลายคนติดธุระ ประธานชมรมเลยสั่งงดกิจกรรมไป ดังนั้นวันนี้หลังเลิกเรียน เขาเลยว่าง ที่ไปหอสมุดนี่ก็ตั้งใจจะไปหานาโอะ ซึ่งเป็นบรรณารักษ์อยู่ที่นั่นเท่านั้นเอง ไง นาโอะ เขาเดินไปทักอีกฝ่ายตรงเคาน์เตอร์ อ้าว เรียวอิจิ ที่เจอเมื่อตอนเที่ยงนี่ จำผมได้ด้วย เพิ่งเจอกันเมื่อตอนเที่ยงจะลืมได้ไง ว่าแต่มาทำอะไรที่นี่เหรอ เอิม จะมายืมหนังสือน่ะ หนังสืออะไรล่ะ เดี๋ยวผมช่วยหา เออ หนังสืออะไรดีวะ เรียวอิจิพยายามคิด รีบหน่อยก็ดีนะ ห้องสมุดใกล้จะปิดแล้ว อ่า ประวัติศาสตร์สากลน่ะ ผมจะเอาไปใช้เป็นข้อมูลทำรายงาน เขาเลือกตอบแบบสุ่มๆไป ถ้าหนังสือประวัติศาสตร์แล้วก็ทางนี้เลย นาโอะเดินนำไป ทั้งสองใช้เวลาหาหนังสือด้วยกันเกือบครึ่งชั่วโมง แน่นอนว่าเรียวอิจิไม่ลืมที่จะพูดคุยทำความสนิทสนมกับอีกฝ่าย และเนียนถามเรื่องคนที่ชอบไปด้วย คนถูกถามถึงกับหัวเราะเมื่อได้ยินคำถาม แต่ก็ยอมตอบไม่สงสัยอะไร โชคดีที่นาโอะยังไม่มีคนที่ชอบ ยูสุเกะจึงยังมีโอกาสอยู่ นาโอะชอบคนแบบไหนเหรอ เขากับนาโอะถือหนังสือที่หาได้ไปสแกนตรงเคาน์เตอร์เพื่อยืมกลับบ้าน อืม คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจละมั้ง คนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ท่าทางพระเจ้าจะแมทคู่นี้ผิด สงสัยเขาคงต้องไลน์ไปถามเสียหน่อยแล้ว หายากเหมือนกันนะ คนที่เราอยู่ด้วยแล้วสบายใจ นายมืดมนนั่นไม่ได้เข้าข่ายคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจเลยสักนิด คิดงั้นเหมือนกัน นอกจากพ่อกับแม่แล้ว ก็ไม่มีใครเข้าข่ายเลยล่ะ <laughs> เขาหัวเราะ ก่อนเก็บหนังสือที่ยืมมายัดลงกระเป๋า และเอ่ยชวนนาโอะกลับบ้านพร้อมกัน นาโอะล็อกห้องสมุดและเดินกลับบ้านพร้อมเรียวอิจิ เมื่อถึงป้ายรถเมล์เรียวอิจิก็นั่งคุยเป็นเพื่อนนาโอะที่ต้องนั่งรถเมล์กลับบ้าน ส่วนเขาบ้านอยู่ไม่ไกลมาก เลยไม่จำเป็นต้องขึ้นรถเมล์ พอรถเมล์มา เขาจึงกล่าวลานาโอะและเดินกลับบ้าน วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ภารกิจของเขากลับไม่คืบหน้าไปไหนเลย ซึ่งเหตุผลที่มันไม่คืบหน้าก็เป็นเพราะนายมืดมนนี่แหละที่ไม่ยอมให้ความร่วมมืออะไรสักอย่าง นิ่งได้นิ่งดีสุดๆ วันหนึ่งพูดอยู่ไม่กี่คำ ชวนไปไหนก็ไม่ค่อยไป เขาอุตส่าห์สนิทกับนาโอะได้แล้วเชียว แต่พอชวนนาโอะกับยูสุเกะไปกินข้าวด้วยกัน ยูสุเกะก็เอาแต่เงียบไม่พูดไม่จา ถามคำตอบคำ ถามหลายคำตอบมาคำเดียว ชวนไปเที่ยวไหนก็ไม่ยอมไป สรุปแล้วความสัมพันธ์ของสองคนนี้ไม่ได้คืบหน้าไปไหนเลย ความสัมพันธ์ของเขากับเจ้าเด็กนอกยังไปได้ไกลกว่าด้วยซ้ำ หมายถึงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนนะนะ เฮ้อ เขาหยิบยาดมที่เพื่อนซื้อมาฝากตอนไปเที่ยวขึ้นมาดม ตั้งแต่เป็นกามเทพมาหลายร้อยปี ไม่เคยรู้สึกเหนื่อยใจขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆ เป็นอะไรเหรอเรียวอิจิคุง ไบรตันเดินมาหาเขา ขณะที่มือก็หยิบขนมในถุงกินอย่างเอร็ดอร่อย เห็นท่าทางสบายอกสบายใจของอีกฝ่ายแล้วหมั่นไส้จริงๆ ไม่มีอะไร กินด้วยดิ เขาฉกขนมในมือเจ้าเด็กนอกมากิน โดยไม่รอคำอนุญาต ถ้าจะหยิบเร็วขนาดนี้ก็ไม่ต้องขอก็ได้นะ เขายักไหล่ไม่สนใจ ก่อนหยิบขนมในถุงมากิน และส่งถุงคืนเจ้าของ เฮ้ย เขากระโดดลุกจากเก้าอี้ที่นั่งอยู่ เมื่อมีคนเอาถุงขนมมากมายมาวางบนโต๊ะ ความจริงเรียกโยนจะเหมาะกว่านะ ให้ คนให้พูดจบ ก็เดินกลับไปนั่งที่ตัวเอง ไม่ได้สนใจคนรับที่ยืนอ้าปากค้าง มองของบนโต๊ะสลับกับคนให้ตาปริบ เยอะขนาดนี้ใครจะกินหมดเล่า เขาหยิบขนมเกือบสิบห่อบนโต๊ะไปคืนเจ้าของ แต่พอโดนสายตาคมกริบมองกดดันมา ก็รีบหยิบขนมทั้งหลายแหล่นั่นกลับมาที่โต๊ะตัวเอง แพ้ราบคาบ เขาหน้าบึ้ง ปากขมุบขมิบบ่นนายมืดมนที่กำลังก้มหน้าอ่านหนังสือไม่สนใจใคร ยูสุเกะคุงนี่ใจดีจังเลยนะ ซื้อขนมมาให้เยอะแยะเลย ไบรตันหยิบขนมบนโต๊ะเขาไปแกะ โอ้ย ยางลบไม่ทราบแหล่งที่มาลอยมาโดนมือคนกำลังแกะซองขนมอย่างจัง ไบรตันสะดุ้ง ปล่อยถุงขนมในมือลง และหันมองหาคนที่โยนยางลบมา แต่ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ไม่เห็นคนน่าสงสัยเลย เจ็บไหมล่ะนั่น ก็ถามเจ้าเด็กนอก ถามเพราะเป็นห่วง เปล่า ถามตามมารยาทเฉยๆ ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอก แฮ่ๆไบรตันหยิบยางลบบนพื้นขึ้นมาดู ก่อนจะสังเกตเห็นชื่อเจ้าของตรงมุมขวาล่าง เขาเพ่งมองเพื่ออ่าน ยูสึเกะ ไบรตันหันมองคนชื่อยูสุเกะเพียงหนึ่งเดียวในห้อง เจ้านั่นก็อ่านหนังสืออยู่นี่นา ไม่ใช่หรอก สงสัยคนอื่นคงจะขโมยยางลบของยูสุเกะไปใช้มากกว่า ไบรตันสรุปกับตัวเองในใจ ว่าแต่เรื่องที่จะบอกให้ช่วยนี่อะไรหรอ เรียวอิจิหยิบขนมบนโต๊ะขึ้นมากิน เมื่อคืนเขาคุยไลน์กับไบรตัน เจ้าตัวบอกอยากขอความช่วยเหลือจากเขา พอเขาถามว่าอะไร ก็บอกต้องคุยต่อหน้าเท่านั้น อ่า เรื่องนั้นเราไปคุยกันข้างนอกดีกว่า ความลับเหรอ ได้ดิ ยังเหลือเวลาอีกเยอะกว่าอาจารย์จะมา สงสัยในห้องคนจะเยอะเกินไป เจ้าตัวเลยไม่อยากคุยที่นี่ งั้นไปกันเถอะ เจอเด็กนอกเดินนำออกไป เขาหยิบขนมบนโต๊ะไปสองสามห่อ เพื่อกินระหว่างคุยกัน ก่อนเดินตามอีกฝ่ายไปจนถึง ห้องน้ำ เลือกสถานที่ได้สร้างสรรค์มาก ไม่ได้ให้เกียรติของกินในมือเขาเลย คือว่า คือ จะว่ายังไงดีล่ะ กลับละ เขาหันหลังเตรียมออกจากห้องน้ำ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน พูดแล้ว พูดแล้ว ไบรตันดึงแขนรั้งเขาไว้ จะพูดก็รีบพูด คือช่วงนี้มีผู้หญิงคนนึงคอยตามตอแยผมอยู่นะ ผมปฏิเสธไปหลายรอบก็ไม่ยอมฟัง เลยโกหกว่าเป็นเกย์และมีแฟนแล้ว แต่เธอไม่เชื่อผมเลย แล้ว เรียวอิจิคุงช่วยแกล้งเป็นแฟนผมหน่อยสิ <coughs> เขาที่กำลังกินขนมมันฝรั่งทอดอยู่ ถึงกับสำลักขึ้นมาทันที เรียวอิจิคุงเป็นอะไรน่ะ ไบรตันมองเพื่อนอย่างกระวนกระวาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าแต่ทำไมต้องเป็นฉันล่ะ เขาโบกมือปฏิเสธคนที่จะเข้ามาช่วยและถามกลับ ก็ผมสนิทกับเรียวอิจิคุงที่สุดนี่นา ผมไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้ว เรียวอิจิคุงช่วยผมหน่อยนะ เขามองเจ้าเด็กนอกที่พยายามบีบน้ำตาให้ดูน่าสงสารเพื่อให้เขาเห็นใจ เห็นแก่น้ำตาที่พยายามบีบออกมานะ จะช่วยสักหน่อยละกัน เค้กช็อกโกแลตร้านโมริวันละหนึ่งชิ้น หนึ่งอาทิตย์ โอเคเลย จะให้ทำอะไรบ้างล่ะ แค่ไปหาผู้หญิงคนนั้น และแนะนำตัวว่าเป็นแฟนผมก็พอ แค่นี้ใช่ไหม ครับผม งั้นลองทำตัวเป็นแฟนกันดูหน่อยละกัน จะได้เนียนๆ เริ่มตอนนี้เลย สาม สอง หนึ่ง กลับห้องกันเถอะที่รัก เขาโยนห่อขนมที่กินหมดแล้วลงถังขยะ ก่อนบีบเสียงพูด และดึงแขนไบรตันกลับห้องเรียน คิดไปคิดมาก็น่าสนุกดีเหมือนกันแฮะ <laughs>